สวัสดีค่ะ สิบ อันดับหุ้นปันผลดีในกลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภคนะคะ จะมีที่ไหนบ้างก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลย อันดับ สิบ มี สอง หุ้นนะคะ ห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลย พี ที ที ปตท ธุรกิจปิโตรเลียมและปิโตรเคมีครบวงจร และ เอส ซี เอ็น ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับก๊าซธรรมชาติแบบครบวงจร อันดับ เก้า บี เอ เอฟ เอส ห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ให้บริการระบบจัดเก็บและเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน อันดับ แปด เอส พี ซี จี หกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนโดยถือหุ้นบริษัทในเครือกลุ่มพลังงาน อันดับ เจ็ด พี ที ที อี พี เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ และมีส่งก๊าซทางท่อในต่างประเทศ อันดับ หก บ้านปู แปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ บริษัทพลังงานแบบครบวงจร อันดับ ห้า ลานนา แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลิตและจำหน่ายถ่านหินทั้งในประเทศและต่างประเทศ อันดับ สี่ ซัสโก้ แปดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงภายใต้แบรนด์การค้าของบริษัท อันดับ สาม เอ ไอ เก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ผลิตและจำหน่ายลูกถ้วยไฟฟ้า อันดับ สอง ที พี ไอ พี พี สิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติ อันดับ หนึ่ง ที เอ อี สิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ผลิตและจำหน่ายเอทานอลแปลงสภาพเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง ขอขอบคุณข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ